ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงรุ่งสุดๆสี่ราศี มีหนทางรวย เงินไหลเข้าบัญชีรัวๆ เงินล้านเต็มมือ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพฤษภ ชีวิตที่ผ่านมาเหมือนจะดี แต่อาจจะดีไม่เต็มที่ หลังจากโดนราหูสกัดกั้นหลังจากกลางเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงโชคดีมาเยือนแล้ว ดวงชะตาของคุณ ราหูได้ย้ายออกไปแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา และเริ่มมีข่าวดีในหลายๆด้านอีกด้วย ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน จะประสบความสำเร็จดังใจหมาย เงินทองไหลมาเทมา ใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ใกล้บริเวณวัดวาอาราม หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ท่านจะดลบันดาลให้โชคก้อนใหญ่ ชีวิตจะพลิกผัน กลายเป็นเศรษฐีใหม่ แบบที่ท่านไม่ทันตั้งตัว อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ เรื่องการเงินโดยรวมจะโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีความคล่องตัว ไม่ติดขัด ไม่มีปัญหาใดๆ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง จะมีโอกาสเงินทองไหลมาเทมา หลักๆแล้วจะได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรง ความขยันหมั่นเพียร จะทำให้มีเงิน มีรายได้ และมีฐานะที่มั่นคงขึ้น นอกเหนือจากนี้ สิ่งดีๆ จะปรากฏเด่นชัดขึ้น แก้วแหวนเงินทอง จะมากองอยู่ตรงหน้า หากใครต้องการที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ใกล้บริเวณตลาดสด จะถูกโฉลกกับท่าน ชีวิตพลิกผัน กลายเป็นเศรษฐีใหม่ สาม ชาวราศีมังกร แม้ว่าเดือนนี้จะหนัก งานเยอะ แต่จะสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรือการค้าการขาย หรืองานราชการ มีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จ ความสมหวัง โดยงานที่คุณทำมานานแล้ว จะเกิดผลสำเร็จดีเยี่ยม ชีวิตของคุณ หากใครเคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง ชีวิตจะประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม เศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว สี่ ราศีตุล ชาวราศีตุล
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่รู้เชื่อไม่งมงาย
ชีวิตที่ผ่านมาเหมือนจะดี
มันใช้ปัญญาตริตรอง
บอกเลยว่า อุปสรรคปัญหาที่เคยมี
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ
กำลังจะหมดสิ้น คุณจะสามารถผ่านพ้นความทุกข์ยากลำบากไปได้ หลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป จะมีโอกาสกลายเป็นเศรษฐีแบบปุบปับ ให้เลือกซื้อสลากไว้สักใบ ใกล้บริเวณแหล่งสถานศึกษา จะถูกโฉลกกับท่าน ชีวิตพลิกฟื้น เป็นเศรษฐีใหม่ เงินทองมากล้น หยิบจับค้าขายอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง โอกาสร่ำรวยสมดั่งใจ มีมาเยือนถึงหน้าบ้าน
ไม่เชื่อไม่ลบหลู่รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ